สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้จะทำคลิปอะไรค่ะ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาดู PN ถากหญ้าในสวนแตงนะคะ เมื่อเช้าถากไปแล้วค่ะ เล็กน้อยนี่ พอเราถากหญ้าไปแล้วหญ้าก็จะตายหมดเลย เลี่ยมเลยนะคะ แต่ตรงนี้เมื่อเช้ายังถากไม่ถึงค่ะแดดร้อน ก่อนก็เลยกลับเข้าบ้าน แล้วก็เลยไปทำ ค้างถั่วต่อก็เลยไม่ได้ มาถากต่อนะคะอันนี้ก็เลยมาถากตอนบ่ายแทนค่ะ เดี๋ยว ป้านอมจะไปถากหญ้าแล้วนะคะ ตั้งกล้องไว้ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมให้ขอบคุณมากๆค่ะ